สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะ อากาศร้อนทะลุประหลอดแตกมากเลยเนาะโบก็เลยจะมาสอนสาวๆนะคะทำชีสเค้กมะม่วงอกร่องหอมอร่อย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ มาดูที่อัตราส่วนผสมก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่แน่นอนค่ะ มะม่วง มีทั้งเป็นมะม่วงสับอันนี้นะคะ เราจะเอาไว้ตกแต่งตอนที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำมะม่วงค่ะ น้ำมะม่วง อันนี้นะคะเราจะเอาไว้มาทำซอสมะม่วงไว้ราดด้านบนค่ะ น้ำมะนาว ครีมสด เจลาติน น้ำตาลทราย ครีมชีส อันนี้นะคะเป็นถุงแกงที่เราจะเอาไว้ผสมเนื้อบิสกิตกับเนยสดค่ะ บัตเตอร์บิสกิต เนยสดรสจืดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวเราจะมาทำซอสมะม่วงกันด้วยนะคะ โดยที่เราจะต้องมีมะม่วงสุกค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ก็น้ำมะนาวนะคะ 1 ช้อนชา คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ ใช้เวลาในการเข้าไมโครเวฟนะคะ นาทีครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพักในตู้เย็นให้มันหายร้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำฐานเค้กกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโบก็เอาบิสกิตนะใส่ไว้ในถุงก๊อบแก๊ปแบบนี้แล้วนะคะ แล้วโบก็เอาเนยสดรสจืดที่ละลายไว้นะคะ ใส่ลงไปในถุงเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ขยำขยำเป็นเนื้อแตกๆแบบนี้เลย ละเอียดประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วค่ะ ค่ะลงพิมพ์ได้เลยค่ะ พยายามเกลี่ยๆให้มันเป็นฐานให้ทั่วเลยนะคะ กดให้แน่นค่ะ นำเข้าตู้เย็นเพื่อให้มันเซ็ตตัวได้เลยค่ะ เราจะมาทำเนื้อเค้กกันแล้วค่ะ เทครีมชีสลงไปนะคะ แล้วเราก็จะมาตีให้เนื้อเนียนเลยค่ะ ค่อยๆเติมน้ำตาลทรายใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตีต่อ จนน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ เราก็ใส่ที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ใช้ไม้พายนะคะตะล่อมเนื้อชีสเค้กให้อยู่ตรงกลางเนาะ แล้วเราก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีต่อเลยค่ะ เพื่อให้เนื้อเนี่ยมันเนียนกันได้แบบทั่วถึงนะคะ เนื้อชีสเค้กของบัวตอนนี้นะคะ ก็เนียนแล้วค่ะ ใส่น้ำมะม่วงลงไปนะคะ ทีละ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ตีต่อค่ะ จนน้ำมะม่วงหมดแล้วก็ตีต่อไปสลับกันเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ค่ะเนื้อชีสเค้กของบัวเนี่ยก็เนียนสวยหอมกลิ่นมะม่วงมากๆแล้วด้วยค่ะต่อไปนะบัวก็จะเอาเจลาตินนะคะ ที่บัวแช่น้ำเย็นเอาไว้นะคะ นุ่มแล้วใส่ลงไปในน้ำร้อนแบบนี้นะคะ คนเลย เจลาตินก็ละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวบัวจะค่อยๆใส่ลงไปในครีมชีสของเราเลยค่ะ ใส่แล้วก็รีบคนอย่างรวดเร็วเลยนะจ๊ะ เราจะเอาซอสมะม่วงที่เย็นแล้วนะคะ มาใส่ลงไปในครีมชีสของเราเลย ตีครีมสดของเราให้ฟูเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 1 ช้อนโต๊ะ หลักสำคัญในการตีครีมสดนะคะ ก็คือว่าเราจะต้องแช่เย็นตัวครีมให้มันเย็น ยิ่งถ้าภาชนะเย็นด้วยก็จะขึ้นตั้งยอดได้ง่ายเลยค่ะ ตอนนี้ครีมสดก็ตั้งยอดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในเนื้อครีมชีสของเราค่อยๆตะล่อมนะคะ ให้เนื้อมันเข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อครีมของบัวก็เนียนสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทลงในพิมพ์เลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปพักไว้ในตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวอีก 1-1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็เตรียมตัวรับประทานชีสเค้กมะม่วงได้แล้วค่ะ ผ่านไปชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ชีสเค้กของบัวก็เซ็ตตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามันออกจากพิมพ์เลยนะคะ บัวจะเอาวางไว้บนถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆเคลื่อนมันลงมาค่ะ แต่งหน้าพายกันเลยค่ะ ใช้มะม่วงสุกนะคะ ที่หั่นเต๋าไว้เรียบร้อยแล้ววางลงไปบนพายเลยค่ะ ตามด้วยครีมสดค่ะ เย้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชีสเค้กมะม่วงของบัวนะคะ รับรองค่ะว่ากินตอนเย็นๆนะ สดชื่นเหมาะกับอากาศร้อนช่วงนี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูภาพเต็มๆกันเลย และถ้าสาวคนไหนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ก็รอดูเมนูต่อๆไปของบัวด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอไปทานชีสเค้กมะม่วงแสนอร่อยก่อนและ บ๊ายบาย